เรียบร้อย first blood ไป โอเคตีธรรมดาปาดแรงนะ โอ้โหตายสอง ทาร่านี่บอกแล้วว่าอย่าเจอ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
แต่ก็เจอไงแต่เรามีสลิมว่ะไป เอ ไอ ซี แล้วกัน เอ ไอ ซี แล้วกัน มารูนี้มาดูกันว่าเป็นยังไง ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน และมี ไอ ดี RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคเวเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเวเพย์เท่านั้น
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
มาของคร่า ไปออกคิ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ออกคิแล้วค่อยตัวนี้นะครับมิสเตอร์สตาร์บี้นะฮะมา ตามสไตล์แต่ว่าโอทาร่าโลมเหรอวีคด้วยโอ้โห ยับยูยี่ ผมไม่ค่อยชอบเลยเวลาผมเล่นนาคอแล้วเจอทาร่าเนี่ย ทาร่ากับโจ๊กเนี่ยของตัวเนี้ย เอายากเอาเย็นมาก อย่าอย่าอย่ามาโป๊กผมนะ มาดูกันว่าฟาร์มเร็วขนาดไหน อ่าห้าสิบเจ็ดวินะฮะ เรียบร้อย first blood ไปแล้วครับจังหวะนี้ ทาร่าไม่มีหนี เฮ้ย งั้นสอง งั้นอีก ยกอีกปาด เอ้ยไม่ตาย เฮ้ย น่าจะคลีสักหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> เอ้ยได้มาหลอด โอเคฮะ กลับบ้านไปแล้วก็ไปเอา
พร้อมแล้วศัตรูเลน
อ่ามังกรพอดีนะฮะ
Dark Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
มังกรพอดีมังกรพอดีเมื่อกี้เกือบได้อย่าง
Dragon and Slayer have appeared.
เอ้ยสวยจัดเพื่อเดี๋ยวโจโจ นั่นแหละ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 นี่นี่ตัวนี้สลิม
รวมตัว
ตัวนี้สลิม นั่นแน่เอลซูยายายา โอเคเดี๋ยวเราไปรับ wave กลางต่อนะฮะ wave กลางต่อเอ้ยทาร่าโดดใส่ฟื้อฟื้อหมุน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  เขาได้ dark ว่ะ โอเคตีธรรมดาอย่างเดียวครับผม เพราะมันจะได้ knock up นะฮะ เฮ้ยด้านบนโถมจัดใช่ปะวะ เฮ้ยอะไรมาหลอดอ่ะ
โจมตี เอช พี เหลือน้อยแล้ว
ตายก่อนนะครับตอนนี้ ก็เรียกว่าแก๊งเร็วแก๊งเร็วโอเคพอเราได้โซลิเวอร์เสร็จผมไม่อาร์มา <laughs> เอาเอาเอาคีปก่อนคีปคีปคีปป่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บอกเลยสูตรนี้เกรียนจัดสูตรนี้เกรียนจัด ถ้าใครเอาไปเล่นตามนะบอกเลยว่าโคตรโหดจริงๆตรงนี้เราจะออกโบเคนก่อนโอมิอาร์มก่อนก็ได้นะแต่ผมคิดว่า ห้องโอมิอาร์มก่อนดีกว่ามันฟาร์มเร็ว นะฮะฟาร์มเร็วฟาร์มเร็ว แท็ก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  ตาย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตายไปเลยเฮ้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 ยเอาว่ะซูเปอร์แมนนี่ไงเรียบร้อย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เลสเลสมีไหมเลสมีไหม
โจมตี
ไม่ได้แล้วเพื่อนถอยเร็ว ฟัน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  อย่างนี้เราขึ้นไปบนเลยนะฮะเราขึ้นไปบนเพื่อที่ไปทำ ทำเวฟกับเพื่อน เอ้ยหนาจัดแม่งเอ้ยเนี่ยผมไม่ชอบมันเลยเอ้ย เฮ้ยตายอยู่
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
อึ๊บ ตายไหมชุดเดียว ไอ้ย่าเมื่อกี้ผมดัดติดกำแพง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมได้ติดกำแพงเฉยๆนะเมื่อกี้ พี่กรณ์เกิดปะ เดี๋ยวผมต้องไปเอาเว็บกลางก่อนเว็บกลาง ปึ๊บ นี่ไง เรียบร้อยดีครับ โอ้โห เดี๋ยวผมเอาเลสเสร็จไปไปทำร่างต่อนะ พอดีไม่ต้องกดพอดีไม่ต้องกด
ระวังพุ่มไม้ด้วย โจมตี
มารอได้โบเคนมา พี่ป้อมกลางว่ะโอ้โห โอเคไม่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 เราตรงนี้ตรงนี้นี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เคลียร์ก็ได้ปะ เฮ้ยเลยกลางเอาเอาเอา
I've been everywhere, man, looking for someone, someone who can please me, love me all night.
เอาขี้ขี้ขี้ ขี้ โอเคแต่มันเคลียร์คีหมดแล้วว่ะ มันอยู่บนเยอะ ตีมาหลอดยังตายอ่ะท่านผู้ชมก็คิดเอาเฮ้ยเอาแต่มาหลอดมัน damage แหละ เข้าใจได้ มันมาปะวะ มาแต่ผมตีก่อน หมดแล้วมันตีเร็ว ไปแล้ววู้ฮู้ หมดแล้วโอมิอาร์มันผิวนะฮะ ต้นเกมเลือดเออเลือดกรู สวยเพื่อน ไม่ตายว่ะ มันจะเอาในป้อมไม่เอาโอเค เกือบแล้วเราไม่มีมานาเล่นเลยนี่ขนาดแบบไม่มีมานาเล่นนะไม่มี cooldown เล่นนะเป็นไงครับออกโอมิอาร์มา ถึงเราจะ damage จะแบบไม่ได้แบบ ไม่รู้อ่ะผมว่าบางทีโบเคนอาจจะเบากว่าโอมิอาร์มก็ได้ <laughs> ต้นเกม ตอนนี้ก็จะได้แล้วโอมิอาร์ม โบรเคนมันก็ burst ตายแต่ถ้า ไม่ได้เวไม่ได้หว่าไม่ได้หว่า อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยฝาดแรงอะ ทาร่ายังรับ damage ไม่ไหวอะผมบอกเลย รับ damage อ้าวอ้าวอ้าวคองลีเฉย รับแดงมา
Your team has destroyed a tower.
เอาหยานตายอย่างนี้ สนุกกุระ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มีใครจะมาเนี่ย ไม่ถึงเพื่อนเราอะ
Bloodbath.
โอ้โหเลือดจะหมดกลับบ้านดีกว่าฮะ กลับบ้านกลับบ้าน โอเค
ฉันขอ buff นะ
แล้วก็ปล่อย
ขอบคุณ
ดูเลือดเราแค่สี่เปอร์เซ็นต์นะฮะเราก็เลยแบบ อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันทำให้เราผิวจัดนะฮะ เดี๋ยวใครจะลองดูเลือดสิบหกก็ได้แต่ว่าดูเลือดสิบหกจะไม่แรงเท่ากับรูนผมนะ รูนผมใส่ Assassinate damage แรงขึ้นมาสิบหน่วยนะฮะ แล้วผมงัดทาร่าเข้าไปปับปับโอ้โหปาดคลีด้วยเออถือต้องลั่น ulti ยังไง ยังไง ถึงต้องลั่น ulti นะครับผม
An ally has been defeated.
โอ้ยแล้วแบบ เพื่อนตาย
Dominating.
ฮึบ ฮึบโอ้ย โดนปิดเยอะไป คิดว่าน่าจะต้องไปเลนบนเลยแบบรวดเร็วด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคเดี๋ยวผมรอเอาฟ้าก่อนนะ ตายว่ะผมโอ้โห โดนปิดเยอะจัด
ถูกโจมตี
โดนหยาน
An ally has
โอ้โหเริ่มโยนแล้วเริ่มโยน
Tower has been destroyed.
เมื่อกี้ผมโดดเหมือนจะติดหินด้วยปะ ตอนนี้คือโดนยับแล้วตอนนี้ผมถอยมาแล้วแบบถอยมาเจอทาร่าไง ถอยมาเจอทาร่าก็เลยตายไปด้วยเลยเนี่ย เฮ้ยนี่ก็ยิงจังเลย
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
เฮ้ยอย่านะอย่านะเฮ้ยโดน สาวสาว เฮ้ยอุ้ยโอ้โหผมอยากไปมาก ไปเพื่อนจัดการ
Shut down.
สวย เมื่อเราจัดการไม่ได้เราก็ต้องมีเพื่อนไว้จัดการนะฮะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed.
ผมกลับเอ้ยผมผมกลับดีกว่าโอเคดับคลีมา มันจะเอาดาร์กกัน
โจมตี
ไม่มีคีปเลยเหรอโหลเพื่อนเช็คหน่อยได้ปะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เช็คไม่ได้เพราะซีเนียลไม่อยู่
Your team has destroyed a tower.
โอเคให้เพื่อนอยู่ตรงนู้นไปแล้วผมจะมารับกลางแล้วก็จะไปปิดไปปิดหลังมัน
กำลังไป
เฮ้ยทำไมผมดัดติดวะเย้ยเคล่เฮ้ยคอนโซลไม่มีฮัลโหลคอนโซล
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เฮ้ยอุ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 ้ยโอ้โหจบไงไม่โดน
An enemy has been defeated.
สวยสวยซูเปอร์แมน
Double kill.
สวยมันทำดีซูเปอร์แมนไม่ตัวนี้ไม่เอาจัด
An enemy has been defeated.
อ้าวแล้วหมดทีมอย่างนี้ผมจบบน
Triple kill.
ผมจบบนเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมไปเลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แล้วคลิปบนก็ทำไว้เยอะขนาดนี้
Your team has destroyed a tower.
แม่งมีเกาะสะท้อนไอ้บ้า
Your team has destroyed a tower. ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
คิสามพันห้าคิดอยู่ผมว่าดูดเลือดสามเม็ดน้อยไปปะอาจจะต้องดูดเลือด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยคีพันห้า
Your tower has been destroyed.
แรงอยู่นะกลับเลยก็ได้ ใจเย็นนะเพื่อนๆระวังระวังเอาแล้วไงวางหลอกมันเล่นแล้ว ดาร์กเกิดดาร์กเกิด
ระวัง Dark Slayer
โอ้โหตายสอง อึบอึบ โอเค ผมยังรอดอยู่ โอ้
โจมตี
แล้วสู้แมงกู ไอ้หยาน โอ้โหแล้วผมโคตรแรงไง แรงจัด อาจ้า ป่าเข้าไปอันติตายไปเลยนะฮะ เรียบร้อยพลังล้วงของนาครอส เป็นยังไงเราเป็นยังไง โอ้โหโว้โว้โว้ในที่สุดนาครอสเราก็มาสักที แต่ซูเปอร์แมนน่าจะได้นะเขาอ้าว และผมได้ เอ็ม วี พี เฉยตอนนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ย หกสองเจ็ดห้าช็อตท้ายสุดตึง <laughs> เจอทาร่าโอ้โหแล้วทาร่าระดับประเทศด้วย แล้วก็ตายเยอะจังอะ สู้พลังรูนนี้ไม่ไหวนะฮะ